เรื่องสั้น เรื่อง ผัวฉันมีชู้ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปรางค่ะ ฉันแต่งงานกับพี่พศได้ไม่นาน และเราทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เราเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน แถวชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง พี่พศกับฉัน เราทำงานกันคนละที่ค่ะ พี่พศทำงานในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ส่วนฉันทำงานในโรงงานเย็บผ้าค่ะ ที่ทำงานของฉันอยู่ใกล้บ้าน ฉันจึงสามารถเดินไปกลับจากบ้านและที่ทำงานได้ เวลาที่ฉันเดินไปเดินกลับจากที่ทำงาน ฉันก็จะแวะคุยกับคนที่มีบ้านอยู่ตามทางที่ฉันเดินกลับอยู่ตลอดค่ะ มันเลยทำให้ฉันสนิทและรู้จักกับคนแถวนั้นพอสมควร โดยเฉพาะเจ๊สาวค่ะ เจ๊สาวเธอเป็นแม่ค้าขายส้มตำ บ้านเราอยู่ติดกัน เราจึงได้คุยกันบ่อยๆค่ะ ฉันกับพี่พศเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตามประสาผัวเมียทั่วไปละค่ะ แต่ว่าพี่พศเขาออกจะเป็นคนเจ้าชู้สักหน่อย แต่ฉันก็อดทนได้ค่ะ เพื่อความรักของเรา อ้าวปรางกลับมาแล้วเหรอ นี่แวะมานี่หน่อยสิ ค่ะเจ๊ นี่นั่งลงก่อนปาง เดี๋ยวเจ๊ตำส้มตำให้กินรอแป๊บ ฉันนั่งลงรอเจ๊สาวสักพัก เจ๊สาวก็เดินมาพร้อมถือถาดส้มตำถาดใหญ่ วางลงตรงหน้าฉัน นี่เจ๊ตำสุดฝีมือเลยนะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ วันนี้เจ๊เลี้ยงเอง เออนี่ เมื่อเช้าเนี่ย ตอนที่เจ๊ไปจ่ายตลาดน่ะ เจ๊เดินสวนกับพจน์ด้วยนะ เห็นเขายืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ระวังหน่อยก็ดีนะ พจน์น่ะ ยิ่งเจ้าชู้อยู่ด้วย เจ๊ไม่อยากให้ปางเสียใจ จริงเหรอคะเจ๊ เขาคงรู้จักกันมั้งคะ คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ แหม อย่าทำเป็นคนดีนักเลย ยังไงก็ต้องระวังไว้ก่อน ผู้ชายสมัยนี้นะ มันไว้ใจไม่ได้ ยิ่งเรื่องผู้หญิงนะ เราเป็นเมียยิ่งต้องตามจิก เข้าใจไหมปาง ผู้ชายสมัยนี้มันทำไมครับเจ๊ เอกหนุ่มข้างบ้านเดินเข้ามาพอดี แหมก็ผู้ชายสมัยนี้นะสิ มันไว้ใจไม่ได้ แล้วเดินมาเนี่ยจะเอาอะไรล่ะเอก เอาส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆครับเจ๊ เออ ผมก็เป็นผู้ชายนะครับเจ๊ แต่ไว้ใจผมได้นะครับ อย่า เอกเดินเลี่ยงมาหาฉัน เป็นยังไงบ้างปาง ถ้าปางมีอะไรให้เอกช่วย ก็บอกเอกได้นะ ปรางโอเคค่ะเอก ขอบคุณนะ สักพักเจ๊สาวก็เดินมาพร้อมถุงส้มตำ อ่ะ นี่ส้มตำได้แล้ว และกลับไปได้แล้วผู้หญิงเขาจะคุยกัน จ้าเจ๊ เอกรับถุงส้มตำแล้วเดินกลับเข้าบ้านไป ฉันกับเจ๊สาวนั่งคุยกันสักพัก ฉันก็ขอตัวกลับบ้าน วันนี้เย็นมากแล้ว พี่พศก็ยังไม่กลับบ้าน ฉันนั่งรอเขาจนดึก พี่กลับมาแล้วจะปาง ปางรอพี่อยู่เหรอ พี่ขอโทษนะ วันนี้ต้องซ่อมรถให้ลูกค้าด่วนนะจ๊ะ เลยกลับมาช้า เหรอคะพี่ พี่ทานข้าวมาหรือยังคะ พี่ทานมาแล้วจ้ะ จากที่ทำงานน่ะ ปางเข้านอนก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่อาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนเหมือนกัน วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันเลย เฮ้อ ค่ะพี่ ฉันเดินเข้าห้องไปอย่างว่าง่าย วันต่อมา ขณะที่ฉันกำลังเดินกลับบ้าน ฉันบังเอิญเจอกับพี่โก้ พี่โก้เขาทำงานที่เดียวกับพี่พศค่ะ สวัสดีค่ะพี่โก้ เอาปรางสวัสดี กำลังจะไปกลับบ้านเหรอ ค่ะพี่ แล้ววันนี้ไม่มีรถให้ซ่อมเหรอคะ เมื่อวานพี่พศกลับซะดึกเลย ซ่อมรถเหรอ เมื่อวานไม่มีรถให้ซ่อมนะปาง รถในอู่ก็ไม่มีนะ ซ่อมเสร็จหมดแล้วนี่ เหรอคะพี่ นี่พี่ไปก่อนนะ เมียพี่รอกินข้าว ค่ะ พี่โก้ คำพูดของพี่โก้ทำให้ฉันรู้ได้ทันทีเลยว่า พี่พศต้องมีผู้หญิงคนอื่นอีกแน่ ฉันเดินกลับบ้านด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ปราง เป็นอะไรน่ะ มานั่งที่ร้านเจ๊ก่อน เจ๊สาวเธอเดินมาจูงมือฉันไปนั่งที่ร้าน ปรางคิดว่าพี่พศจะมีคนอื่นค่ะเจ๊ เมื่อคืนพี่พศกลับดึก แล้วบอกว่าติดงาน แต่เมื่อกี้เพื่อนที่ทำงานของพี่พศบอกว่า เมื่อคืนไม่มีงานค่ะเจ๊ เจ๊สาวเอามือตบโต๊ะดังปัง นั่นไง ฉันว่าแล้ว ฉันร้องไห้หนักกว่าเดิม จนเจ๊สาวชะงัก ยังไงก็คุยกันดีๆนะ มีอะไรก็คุยกับเจ๊ได้ ค่ะเจ๊ ฉันเดินกลับเข้าบ้านด้วยใจที่แตกสลาย พี่พศกลับบ้านดึกอีกเช่นเคย แต่ฉันก็ไม่ถามเขาเรื่องที่เขามีคนอื่น ทั้งๆที่ฉันรู้อยู่แก่ใจ และหลังจากวันนั้นมา พี่พศก็กลับบ้านดึกเกือบทุกวัน กลับมาเขาก็ไม่สนใจฉัน เหมือนเราต่างคนต่างอยู่ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้ฉันหยุดงาน แต่พี่พศไม่หยุด ฉันจึงออกไปนั่งที่ร้านเจ๊สาว จิตใจของฉันเหม่อลอย ปราง ฉันสะดุ้งสุดตัวจากเสียงของเจ๊สาว คะเจ๊ เฮ้อ ปรางเอ้ย เจ๊ก็ไม่รู้จะช่วยปรางยังไงดีนะ เจ๊ ต่อไปปรางจะทำยังไง ปรางไม่มีใครแล้ว เมื่อคืนปรางแอบเห็นรูปผู้หญิงถ่ายคู่กับพี่พศในโทรศัพท์ด้วยค่ะเจ๊ นี่ปราง ถ้าเลิกได้ก็เลิกไปเหอะ ดีกว่าอยู่อย่างเจ็บปวดแบบนี้นะ อยู่คนเดียวก็ได้ สบายจะตาย ดูอย่างเจ๊สิ โธ่ บ่งึดจักเม็ด บ่งึดอะไรครับเจ๊ เอกเดินเข้ามาสมทบ ปราง เป็นยังไงบ้าง เอกรู้เรื่องของปรางหมดแล้วนะ นี่เอกรู้ได้ยังไงอ่ะ เขารู้กันหมดแล้วล่ะปาง ก็ตรงเนี้ยมันหอกระจายข่าว เอกมองไปทางเจ๊สาว แล้วน้ำตาของฉันก็ไหลออกมา ปราง อย่าร้องไห้เลยนะ เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเอกจะพาปรางไปช้อปปิ้งและดูหนัง จะได้หายเครียดไง วันนี้เอกหยุดงาน ไปกันนะ ไปเถอะปราง อยู่แต่ที่นี่นั่งคิดไปตลอด สมองระเบิดแน่ เจ๊สาวพูด ฉันตกลงไปกับเอก เราสองคนดูหนังและช้อปปิ้งด้วยกัน จนมันทำให้ฉันลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ แต่พอกลับมาบ้าน อาการของฉันก็กลับเป็นเหมือนเดิม และหลังจากที่พี่พศกลับบ้านดึกก็กลายเป็นกลับบ้าง ไม่กลับบ้าง มันยิ่งทำให้ฉันเครียดหนักกว่าเดิม เอก หนุ่มหน้าบ้าน ก็ช่วยฉันคลายทุกข์ด้วยการพาไปซื้อของและไปดูหนังอยู่บ่อยๆ ส่วนเจ๊สาวก็คอยให้กำลังใจฉันอยู่ตลอด ถ้าไม่มีสองคนนี้ ฉันก็คงไม่รู้จะทำยังไง เดือนต่อมา หลังเลิกงาน วันนี้พี่พศกลับบ้านเร็วผิดปกติ มันทำให้ฉันดีใจมากค่ะ ปราง เราเลิกกันเถอะ พี่ขอโทษ พี่มีคนอื่นแล้ว คำพูดของพี่พศเหมือนฟ้าถล่มลงมาทับฉันทั้งตัว ฉันน้ำตาไหลพราก คุกเข่าลงหมดเรี่ยวแรง พี่พศเก็บเสื้อผ้าแล้วกำลังจะเดินออกไป พี่ขอโทษนะปราง ขอโทษจริงๆ ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากของฉัน เจ๊สาวเห็นพี่พศหิ้วกระเป๋าออกไป เธอรีบวิ่งมาหาฉัน ปราง เป็นอะไร แล้วพศเก็บเสื้อผ้าไปไหนอะ พี่พศเขาเลิกกับปรางแล้วค่ะเจ๊ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นก่อน เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บร้าน เดี๋ยวเจ๊มาหานะ แหม ผู้หญิงดีๆ ทิ้งไปได้ยังไงนะคนเรา ทำกันได้ เจ๊สาวพาฉันไปนั่งที่โซฟา แล้วเธอก็เดินออกไป น้ำตาของฉันไหลอาบสองแก้ม แต่ฉันก็ยิ้มออกมา <laughs> ไปก็ดีแล้ว ฉันจะได้อยู่กับเอกแบบเปิดเผยสักที คงจะไม่มีใครรู้นะ ว่าทุกครั้งที่เราออกไปดูหนังและช้อปปิ้งกัน เราออกไปทำอะไรอย่างอื่น และที่พี่พศทิ้งฉันไป ฉันก็ไม่ใช่คนผิดสินะ ฉันมันเป็นคนดี <laughs> ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ